นี่เราคิดเข้าข้างตัวเองไปหรือเปล่านะ เอ๊ะหรือเราคิดถูกแล้วหรือยัง เราดูมั่นใจเกินไปหรือเปล่า วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ การที่คนเราคิดเข้าข้างตัวเองเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ หมายถึงว่าเรามีชีวิตอยู่ตั้งแต่ที่เราเกิดขึ้นมาเนี่ยจนเราโตขึ้นในแต่ละช่วงวันเนี่ยเราเองถึงแม้เราจะไม่ได้สังเกตเลยแต่เราเองอยู่กับตัวเราเองเนี่ยนานที่สุด ถึงแม้บางคนอาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนที่สนิทกับตัวเองเท่าไหร่เนี่ยแต่ด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันมานานที่สุดเนี่ย เราก็จะมีความไบแอสอยู่อย่างนึงเหมือนกันค่ะ ว่าแบบ เฮ้ย เราทำแบบนี้นะเราทำสิ่งนี้เนี่ยผลลัพธ์มันควรจะออกมาเป็นแบบนี้สิแบบนั้นสิ หรือเราแบบเหมือนทำอะไรให้ใครเขาเองก็น่าจะตอบแทนเรามาเหมือนกับที่เราทำให้เขา ใช่ไหม แต่บางทีเนี่ย <laughs> ชีวิตจริงมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ บางทีเฮ้ย คนคนนี้แบบ เราทำดีกับเขาแหละเขาน่าจะทำดีกับเรา บางที มันใช้ตรรกะแบบนั้นคิดไม่ได้เลยค่ะ คนเราแบบว่า ก็ไม่เหมือนกัน ทุกอย่างก็แตกต่างกันนะคะหมายถึงว่าชุดโปรแกรมความคิดลักษณะพื้นฐานความคิดของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันเอาซะเลย ดังนั้นผลลัพธ์แบบที่เราคิดไว้มันก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้น ซึ่งนี่แสดงให้เห็นว่าเราอาจจะต้องคิดแบบ สองทางเสมอ สมมุติเฮ้ยเราทำสิ่งนี้ไปนะ แล้วถ้าสิ่งนี้มันไม่ได้เป็นไปตามอย่างนั้นล่ะ มันเหมือนกับว่าเราอาจจะต้องมีแผนสำรองแล้วไม่คิดเข้าข้างตัวเองจนเกินไป เพราะการที่เราคิดเข้าข้างตัวเองเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้เราแบบว่าทุ่มสุดตัวกับทางใดทางหนึ่ง หรือเราทิ้งความรู้สึกของเราเองเนี่ย ไปแบบสุดโต่งทางใดทางหนึ่งจนเกินไป เราอาจจะต้องย้อนกลับมาเพื่อพิจารณาว่าเอ๊ะ เฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย มันควรจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า หรือแบบ ถ้าเรา ต้องทำในสิ่งต่างๆเกี่ยวกับผู้คนเนี่ย เอ๊ะ มันมีปัจจัยที่มันจะเกิดอย่างอื่นอีกไหมถ้าไม่ได้เป็นในเวที่เราคิดนะคะคิดหลายๆทางเพื่อที่จะเหมือนกระจายความเสี่ยงของตรงนี้ไปมันจะช่วยลดเหตุการณ์ที่แบบว่า เราไม่คาดฝัน สมมุติเราทิ้งความรู้สึกของเราให้แบบว่า 100% จนเกินไปหรือ คิดว่าการกระทำของเราเนี่ยจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีขึ้นได้ 100% แล้ววันหนึ่งมันอุบัติเหตุเนี่ยไม่เกิดขึ้นตามที่เราคิดเนี่ย เราจะได้ move on ขึ้นไปไวขึ้น แล้วก็คิดหาวิธีแก้ไขปัญหาเนี่ยได้ดีขึ้น เราฝึกอย่างนี้บ่อยๆเนี่ย มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราวางเฉยต่อเรื่องต่างๆได้มากขึ้น เราก็คิดออกมาในหลายมิติมากขึ้น ไม่คิดไปในมิติเดียวจนเกินไป เราจะเริ่มออกห่างจากการที่เราคิดเข้าข้างตัวเอง เราจะสามารถพัฒนาตัวเองโดยทิ้งตัวเราเองคนเก่าเนี่ยไว้เบื้องหลัง แล้วกลายเป็นตัวเราเองคนใหม่ที่ดียิ่งขึ้น โดยไม่ถูกจำกัดจากการที่เราคิดเข้าข้างตัวเราเองและคิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะไปในเวเดียว ให้อภัยเสียงนกพิราบที่เป็นพร็อพประกอบในวันนี้ด้วยนะคะ นกเยอะเหลือเกินแถวนี้ วันนี้ก็สวัสดีวันจันทร์นะคะ ลากันไปก่อนละค่ะ